สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันหยุดมาอีกแล้วนะคะ มาชมบอนสีสวยๆ ที่สวนมาลีบอนสีนะคะ ท่านผู้ชม มีบอนสีตัวเทพหลายตัวนะคะ รวมทั้ง ชายชลมีหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมจนจุใจเลยค่ะ มาชมไปด้วยกันเลยค่ะ เท่าไหร่นะ
เออ1,880รวมส่งเอาไปเลย ไซส์ขนาดนี้
1,880เศรษฐีพันล้านนี่ท่านผู้ชมขาวเขียวนี่ โอ้โห โทรมาเลยนะคะท่านผู้ชม
มีไม่กี่ต้น4-5ต้นเอง
มี 4-5 ต้นท่านผู้ชมต้นนี้สวยนี่
โทรมาดูต้นก่อนขอ
สวย
ดูป่าชายชลงามงามเนาะ
ดูแทงหลอดออกมาเนี่ย
สวยแข็งแรงมากเลยเนี่ย นี่วันนั้นที่เห็นมันป้ายนิดๆนี่แต่ใบนั่นมันป้ายแล้ว
อ้าวป้ายแล้วนะเห็นไหมแทงหลอดออกมาที่เราบอกว่าไม่ป้ายนะ
อืม อืม อืม
ถ้าใครซื้อไปตั้งแต่วันนั้น5 วันเองที่เรามาวันนั้น
นี่ นี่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 
อันนั้นชมพูทวีปหายไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหม
ค่ะไปแล้วต้นหนึ่ง
ไปแล้วต้นหนึ่งนะคะอู้
ไปเที่ยวภูเก็ต
สวยนะคะ
โอ้ไปไกลแท้
นี่ค่ะชายชลยังไม่ป้ายพอวันนี้ป้ายแล้วนะคะที่เราบอกว่าป้ายนิดๆนี่ต้นนี้แทงหลอดออกมาแดงแล้วนี่ที่ไม่ป้ายนี่
มาแล้ว กระแดงมาแล้ว
ถ้าใครซื้อตอนนั้น
เออ
5 วันเอง
อ๋อตอนนั้นที่หนูบอกว่าไม่ป้ายใช่ไหมสองต้น
สองต้นใช่
อืม
เห็นไหม
อันนั้นขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมม้วนออกมาแดงแล้วน่ะ
ก็นั่นแหละ
อ๋อเออหนูก็ไม่ได้ดู
จำได้อยู่อันนี้ชมพูทวีปมีตอนนี้เหลือ3 แล้วนะคะ
เหลือสาม เออ
ผ่านไป5 วันเนาะ
เออ
อันนี้ก็อะไรเนี่ยทำไมแดงแดง
พัทยา
นี่แม่นี่
อ๋อนี่เศรษฐีพันล้าน
ไหม โอ้ยเอาทำไม
โอ้อันนี้ก็มีอีกเออ
ป้ายแดงอ่ะ
มันแมนบ่
มันก็ออกอย่างนี้แหละค่ะพี่นี
นะ ใช่ไหม
เนี่ยมันจะด่าง
โอ้ยด่างขาวแล้วก็ดูขอบเขาเหมือนชมพูทวีปเลย
ด่าง เออ
ก็แปลกดีเหมือนกัน
อืมอันนี้ด่างมาแล้วหนูก็เพิ่งจะเห็น
โอ้
อันนี้จังหวัดพัทยา พัทยา
อ๋อพัทยาเป็น
ชื่อของเขา
บอกพัทยาเป็นอำเภอเลย
นี่
ออกชมพู
อันชายชลกระถางนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อยากได้
ไม่ใช่เป็นพุ่มสวยดีนะ
มันฮาร์ปด้วยนั่นน่ะ
นั่นแหละ
มันฮาร์ป
เออมันฮาบดีจัง
มันฮาร์ปนั่นน่ะออกมาเนี่ยเห็นไหม2
มันทรงพุ่มมันสวย
ใบแล้วฮาร์ปเนี่ย นี่แหละชายชลเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ
โทรมาถามเลย
โทรมาสอบถามนะคะ
มันมีหลายไซส์ไงก็เลย
ก็เลยเดี๋ยวถูกใจก็จะ
แต่ มันไม่เท่ากันเนาะมันต่าง
เออ ใช่
โทรมาเอาว่าให้เขาถ่ายให้ดูว่าต้นไหนต้นไหน
กันนะ
เออ
ชอบต้นไหนราคาเท่าไหร่เนาะ
อันนี้กระแดงมากเลยที่นี่
ว่ากันไป โอ้แดงเห็นไหม
เห็นไหม
นี่
ดอกใหม่ก็แดงแล้ว
แดงหมดชายชลเนี่ยถ้ามันแดงตั้งแต่แรกเดี๋ยวมันหายไปเดี๋ยวก็มาไหม
ตอนแรกได้มาไม่แดงเลยนะสองใบแรกไม่แดง
นี่
โอ้นี่แดงมากแล้ว
แดงสวย เนี่ยต้นนั้นก็แดง แดงโอ้ชายชนดงชายชนเยอะเลยชอบ
แดงมากเลย มีฝั่งนู้นก็มีนะต้นเล็ก
ไหนเขาถ่ายไหนฟังไหน
ไม่เห็นเหรอ
ถ่ายแล้วเมื่อกี้เราเห็น
เห็นถ่ายแล้วเมื่อกี้
เออเออเออ
แต่นั้นมันไม่สะใจมันต้นเล็ก
เออมันไม่ต้นเล็กยังไม่โตเท่าไหร่ เพิ่งจะแงะออกมา
สวยเนาะ เสียงนกเสียงกาอยู่กลางทุ่งนา
โอ้ 500ได้ หนูบอกว่าบอกก่อนนั้น500ดูมันแดงมาแล้ว
ใช่ ใช่
เอาแดงมาทีนี้ก็ขึ้นราคาแล้วทีนี้
ตอนนี้ไม่ห้าแล้วใช่ไหม
ไม่ห้าแล้ว
ไม่ห้าแล้ว
ก็เหลือต้นเดียวที่500นั่น
อืม
เพราะว่าต้นนี้มันแดงมาแล้ว
อืม
ต้นนั้นยังไม่ม้วนใคร
มีหลายต้นที่มันไม่แดงอ่ะ
มันไม่แดงก็ขาย500ใช่ไหม
นี่เด็กพี่นี่
ไหน
นี่ไม่แดง
อันนี้ไม่แดง
อ่ะไอ้นั่นก็500ที่ไม่แดง3ต้นไซส์นั้น
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเอาต้นไหนเนาะ
แดงหรือไม่แดง
ถ่ายดูกันเนาะ
โอ้อันนี้ต้นแม่ก็ไม่แดงนี่ใหญ่ๆนี่
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ต้นนี้ก็สวยเนาะดูแดงทุกใบเลยนี่ม้วนออกมาก็ ทรงพุ่มสวยนี่
สวยเนาะ
โอ้ชอบชายชลบอนป้ายชอบทุก ต้นเลย สวยงามอีหลี
จักรพรรดิเห็นบ้างนี่
มันแตกต่างกันอยู่
ด่างสวย
อืมเนาะ
เจ้าจักรพรรดิก็ราคาแรง
สวย
ค่ะ1,500เองพี่นีต้นลูกมันอ่ะ ค่ะแต่ว่า
อันนี้ลูกเหรอลูกมันนะอ๋อ
ไม่ มีต้นเล็กกระถาง4 นิ้วอ่ะ
อ๋อ
มันด่างแล้ว1,500เอง
อืม
ของน้อง ขายให้น้องหน่อย
มนต์สวรรค์ไม่อยากได้นี่
นี่เด้
นี่ไงต้นเล็กนี่
มีอยู่ต้นเดียวเหลืออยู่ต้นเดียวเออ
อุ้ยสวยเด้อเนี่ย
มันสวรรค์
จะบอกเอาว่า สวยแท้วะ
มันสวยอยู่ กลัวไม่รอดน่ะฉันน่ะ
โอ้ยขนาดนี้ไม่รอดก็ไม่ต้องไปปลูกอีหยังแล้ว
เม็ดมันลอยมาสวยมากค่ะ
สวยเนาะ
อืม
เม็ดนี่ใบสุดใบล่าสุด
อืม
เม็ดมันจะลอยมาสวยมนต์สวรรค์
อืม
ค่ะ
ใครสนใจนะคะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ
อันตัวนี้ตั้งราคาเท่าไหร่คะนี่
1,500ค่ะ
อืม
1,500ท่านผู้ชม
มันสวรรค์
รอดแล้ว
รอดแน่นอน
ถ้าเล็กกว่านี้ไม่อยากปล่อยเพราะว่าบางคนเอาไปไม่รอด
สวยมาก
เนาะอันนี้เขาเอาไป
มีลูกค้าเอาไปแล้วเขาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรไม่รอดเขาโทรกลับมาใหม่เราก็ตกใจเนาะ
อืม
อ๋อ เปล่าครับอ่านความผิดของผมเองผมเปลี่ยนดินเม
อืม
เปลี่ยนดินมันก็เลย <laughs> มันเลยสะดุดชะงักการเจริญเติบโตเขาก็เลยโทรมาสั่งใหม่จอมทัพ
ดิน
บอกอืม
<laughs> ลูกค้าน่ารัก
บัวสวรรค์นะคะ สีสวยมาก โอ้โห สวยค่ะท่านผู้ชม มีบัวสวรรค์มีจอมทัพ อันนี้เขาเก็บไว้ก่อนนะคะแต่ว่า โตเร็วนะคะท่านผู้ชมเดือนหนึ่งนี่ก็ จะโตเร็วมาก
มันคิดว่าอะไร
ไหนต้นไหน
เขียว
บันดาลทรัพย์ ต้นเขียวๆนี่บันดาลทรัพย์นี่ ทีนี้ <coughs> บัวสวรรค์อันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นตู้ต้นเล็กนะคะท่านผู้ชม
ยังประมาณราคายังไม่ได้
มันมีหลายต้นเลยค่ะท่านผู้ชมเขาก็ยังไม่ปล่อยนะคะแต่ว่าต้นใหญ่เขาก็มีนะคะ แต่นี้เพิ่งผ่าหัวเพิ่งโตเนาะก็เลยเอามาไว้ตู้นี้เยอะเลย เยอะเลยนะคะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม โอ้โหบัวสวรรค์นั่นก็บัวสวรรค์ขาวชมพู ขาวชมพูบัวสวรรค์
มีใบกลมๆด้วยนะน่ารักน่ารักด้วย
ใช่ไงนั่นไงไปแดงๆคืออะไร ไปชมพูอ่ะ
นี่นะ
พรหมพิมานกับอัปสรสวรรค์นี่ปล่อยมันนี่
มีต้นใหญ่ปล่อยอยู่
นี่เดี๋ยวต้นใหญ่นี่
ไอ้นั่นเล็กอยู่ยังบ่
โอ้ดูว่ะ ดูน่ะพรหมพิมาน อุ้ยขาวๆอะไรน่ะ
ต้นไหนต้นไหนพรหมพิมาน
นี่พรหมพิมานเขียว เห็นไหม
ไม่ใช่อัปสรสวรรค์หรอ
อัปสรสวรรค์นี่นี่แดงขาวนี่พื้นขาวนี่
เออนั่น
ส่วนอันนี้ พรหมพิมานนี่เขียวป้ายเขียว
นี่นะอันนี้
ขาวอันนี้อัปสรสวรรค์อันนั้นนะ
ไหนพรหมพิมานทีนี้
นี่พรหมพิมานนี่ นี่พรหมพิมานนี่ป้ายเขียว
ชมพูนิดชมพูนิดนิดนี่นะ
ใช่ชมพูละเลือดตรงกลางแล้วก็ป้ายเขียวเห็นไหมเขียวเข้ม
อ๋อเรียกพรหมพิมาน ทำไมไม่เอานี่ล่ะสวยน่ะ
อันไหน
อัปสรน่ะ
เขามีอะไรอยู่ต้นนึง นี่อันนี้ราคาแรงนี่
อันนี้คืออะไร
มีปล่อยอยู่นะคะโทรสอบถามนะคะ
นี่แหละ
อันนี้เศรษฐใช่ไหม เศรษฐีใช่ไหมมุมนั้นน่ะ
ถ้าใครอยากได้ต้นแม่มัน2,000
นี่บอก
เศรษฐีไหม
2,500
เศรษฐีพันล้าน
ใช่ต้นเท่าไหร่นะเศรษฐีพันล้านคราวที่แล้ว
เออ ยังไม่ได้ปล่อยค่ะยังไม่แข็งแรงเลยนะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่
คราวที่แล้วเราลงไปต้นไหน
ชายชลก็ป้ายแล้ว
ต้นไหน เออนี่
อันนี้นี่
พรหมพิมาน
เท่าไหร่นี่
2,500ค่ะ
2,500ท่านผู้ชม
ต้นใหญ่กระถางใหญ่แล้วรอดแล้ว
เห็นว่า โอเคอยู่นะเห็นสวนอื่นเขาขาย
อืม
2,000 กว่าในต้นนิดๆอันนี้โตแล้วนะคะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
เป็นบอน
ไซ ส์นี้2,500
ประเภทเดียวกับชายชลเนาะ
ใช่ค่ะ
ป้าย แล้วก็ออกมาใบก็จะ กลางเป็นทรงพุ่มเนาะ
ทรงสวย
สวยสวยก็จะเต็มกระถาง ออกมาเขาจะแบะออก
ค่ะ
นะ
กลางออกจะแบะ
โอเค
นี่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็ตัวเทพนะคะมุมนี้สวย ผู้อัปสรสวรรค์ก็สวยท่านผู้ชม
แล้วดู ต้นนี้หนึ่ง
สวยนะคะ
ต้นนี้คืออะไร ทองก้อนใหญ่ไม่เคยได้ยิน
ซับ สองก้อนใหญ่
ชื่อเหมือนพี่ทองพี่ทองเอาไปว่ะ
นี่ทองก้อนใหญ่
ต้นละ500
อู
นั่นไหม้เอาไปแม่ทองก้อนใหญ่ซื้อตัวเอง ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะ ที่รับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมา อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปสวยๆดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชม สวัสดีค่ะ